อุ๋งอิ๋ง นิ่งสงบ มืออาชีพใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวจริงๆเรื่องอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ น้องอิ๋งนี่เป็น นักร้องมืออาชีพจริงๆในยุคนี้นะครับ ชีพแบบสุดๆน้องนิ่งมากๆเลยแล้วก็ไม่มี ปฏิกิริยาโต้ตอบต่อดราม่าต่างๆเลยนะครับเลยนะ ปกติถ้าเป็นคน รุ่นนี้ดังอย่างนี้นะครับโดยทั่วๆไปก็ จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบต่อดราม่าที่เกิดขึ้นกับตัวเองใน หลายๆเหตุการณ์แต่น้องอิ๋งนี่ ไม่มีเลยนะไม่มีเลยจริงๆยังไม่เห็นโต้ตอบดราม่าทางสื่อออนไลน์ใดๆเลย นะก็พ่อโจสอนมาดี พ่อโจไม่งั้นพ่อโจจะไม่บอกว่า มือน้อยๆของเพื่อนนี่แหละ สิประคองพ่อพยุงพ่อยามพ่อมีแหง บ่มีแหงเดิน โพสต์นี่คือมือน้อยๆที่จับมือพ่อไว้ จะประคองพ่อพยุงพ่อยามพ่อไม่มีแรงเดิน โอ้โหแล้วเอามือน้องอิงทาบมือคุณเองในเพลง สายเลือดนักสู้นะครับ แสดงว่าพ่อโจเนี่ย ยกย่องน้องอิงให้เป็นคนพยุง เป็นคนประคอง พ่อโจก็หมายถึงประคองวงสาวน้อยเลย ไปข้างหน้าให้ดังให้ปังไปอีกเนี่ยพ่อโจ พูดใน ช่องทาง YouTube ชุมชนนะโพสต์เป็นคอมเมนต์ไว้อะเป็นอะไรที่โอ้หลายช่องเอาไปพูดแล้วลุงพูดแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจอะ ว่าโอ้โห น้องอิงนี่ เป็น คนที่มี เขาเรียก วุฒิภาวะสูงมาก สูงมากนะครับ มีดราม่าใดๆมาน้องยังใช้ชีวิต เฉยๆใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ลุงว่าข้างในอะร้อนลุ่ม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 เลย นะครับร้อนลุ่มลุ่มแน่นอนแต่ เนื่องจากคนมีบุญมีพลังมีสิ่งต่างๆคุ้มครอง เลยทำให้ เย็นลงได้แล้วก็มีคนรอบข้างที่ดีอย่างพ่อเอกก็ให้กำลังใจครูหมอนอิงช่าง LG ที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวที่น้องเจอทุกวันเป็นคนดีๆ เลยทำให้น้องลดความเครียดลงไปนะครับ แม่หน่อยกลับไปบ้านเมื่อวาน ก็ไปโน่นนี่นั่นส่วนเรื่อง ประเด็นดราม่าอะไรที่บ้านก็อย่าไปรู้ลุงก็ไม่ได้ใส่ใจว่าโอ้โหน้องนี่มีวุฒิภาวะสูง แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจของพ่อโจให้เป็นคนพยุง พ่อพยุง ยามที่พ่อ ประสบปัญหาหรือยามที่พ่อหมดแรงนะ เนี่ยประคองนะ พยุงโอ้โหยามที่พ่อไม่มีแรงโอ้โหสุดยอดนะสุดยอด แล้ว น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนเดียวที่ลุงเห็นมานะ ว่าตั้งแต่เข้าเนี่ยไม่มีแสดงกริยามารยาทที่ ฟาดฟาดเลยอะ ทั้งการแสดงทั้งคำพูดคำจาทั้งการวางตัวมีแต่นอบน้อม ยกเว้นกรณีที่หยอกล้ออาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะไม่เคยฟาดแรงน้องอะ มีเห็นที่ไรนอบน้อมขอบคุณค่าพ่อฮักแม่ฮักเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอด สุดยอดหาได้ยากนะในยุคนี้ที่ มีความอดทนอดกลั้นมีความเข้าใจในพื้นฐานของ โซเชียล <coughs> มีความเข้าใจในพื้นฐานของโซเชียล มีความเข้าใจในชีวิต และใช้ชีวิตด้วยความ รอบคอบนะ รอบคอบลุงว่าพ่อโจก็สอนมาดีมากอะ คุยที่เราไม่เห็นในหลังบ้านอะพ่อโจคุยพ่อเอกคุยพ่อนนท์คุยพ่อการคุยอะไรเงี้ย ทำให้ลูกสาวเราแข็งแกร่ง แล้วก็ผ่านทุกๆดราม่าผ่านทุกๆอุปสรรคไปได้ นะลุงส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวเยอะๆและคนรอบตัวให้มีความสุขเยอะๆให้ผ่านดราม่าเยอะๆไปให้ได้ นะครับรวมทั้ง สนับสนุนองค์กร ของบอสโจนะจะพูดเรื่องขายบัตรนะเริ่มวันที่12อีกแล้วนะใครมีเวลาก็ไปซื้อบัตรออนไลน์นะ119 บาทมั้ง3วันเท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> ก็เข้าไปซื้อไปช่วยอุดหนุนเท่ากับอุดหนุนลูกด้วยนะครับไม่มีเวลาไปก็ดูอย่างนี้ก็คุ้มดีนะครับ หน้าวง200หรือ180อันเราดูอย่างนี้จะดูกี่รอบก็ได้ดูกี่วันก็ได้ ลุงคราวที่แล้วก็ซื้อไว้ดูแค่ไม่ถึง15นาทีดังนั้นก็ไม่ได้ดู เพราะดูเพราะพลังของลูกสาวไง อยากสนับสนุนลูกสาวอยากจะให้กำลังใจลูกสาว น้องอุ๋งอิ๋งนะซึ่งใส่ซื่อแบบโอ้โหใส่ซื่อจริงๆหายากมากยุคนี้ไม่งั้นมีแต่แป้นๆแหลมๆ ตามที่ ครูเพลงท่านหนึ่งพูดไว้ เคียวเคียวมีแต่พวกเคียวเคียวอ่ะโอ้โหอย่าเลยลูกสาวเราไม่ต้องเคียวหรอกอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ อย่าไปตามเขาอยู่ตายๆเรา อยู่แบบมีความสุขแบบเนี้ย เมื่อวานพ่อเอกถ่ายก็ไปซักผ้ากัน2คนพ่อลูกเนาะ แล้วเราหิ้วตะกร้าย้ายใหญ่ไปซักกันนะ น้องอิงก็ทำเองช่วยตัวเองนะกลับบ้านตอนปิดฤดูกาลก็ไปซักผ้าเอง ขัดพัดลมเองกวาดบ้านทุกบ้านที่เราไม่เห็นใช่ไหมนอกจากไปเที่ยวแล้ว สิ่งที่น้องทำ ช่วยเหลือตัวเองไม่เคยใช้เงินทำงานใช้ตัวเองทำงานเงินเก็บไว้ ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มานะสุดยอด อายุขนาดนี้และวุฒิภาวะขนาดนี้ความอดทนอดกลั้นขนาดนี้ ไม่ธรรมดา ผู้ใหญ่บางคนที่เราเห็นยังทำไม่ได้เลยนะคอมเมนต์โต้ตอบโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นนะช่างมันนะเรารู้แต่ว่าเรารักลูกสาวให้กำลังใจลูกสาวตามดูลูกสาวทำคลิปลูกสาวในเรื่องดีๆนะแล้วก็นี่เถ้าแก่น้อยก็จะออกคอนเสิร์ต29นี้มั้งมินิคอนเสิร์ตของลูกสาวอีกโอ้ยสุดคนแน่นนี่แหละดูสิ่งเหล่านี้บอสโจจะเอาเพลงลูกสาวมายังเอ่ยสาวซ้ำน้อยค่อยฮักนะมายังเพลงฟาดฟาดนะลูกสาวท่องได้คล่องปากหรือยังอยากดูอยากจะ1วัน1ล้านวิวมันจะไหลไปขนาดไหนไม่รู้เผื่อจังหวะมันอาจจะได้ 40-50 ล้านวิวภายในเดือนหนึ่งก็ได้ไม่แน่ <laughs> สิ่งที่เป็นลูกสาวเราทำแล้วเรามีความสุขนะครับบอสโจยังเชื่อมั่นขนาดนั้นนะอยู่มีประสบการณ์ในวงหมอลำมาเป็น 20-30 ปียังเชื่อมั่นในตัวน้องอิงขนาดนั้นคนอื่นไม่ต้องกลัวเลยนะว่าไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องคิดเยอะเลยลูกสาวผ่านไปได้แน่นอนบอสโจมีประสบการณ์แล้วเป็นมืออาชีพขนาดนั้นยังเชื่อมั่นลูกสาวขนาดนี้เราคนนอกสบายมากลูกสาวผ่านไปได้แน่แล้วก็น้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งไม่ดีมันจะไปสิ่งดีๆมันจะเข้ามาไอ้สิ่งไม่ดีเดี๋ยวมันจะผ่านร้ายกลายเป็นดีในอนาคตเชื่อลุงเชื่อลุงนะเอาฝากกดติดตามอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ขอสักแสนคนติดตามในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้กินข้าวกินกาแฟพูดคุยกับลุงลุงจะอยู่เสาร์อาทิตย์คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>